โอ้โห FC ครับ ไลฟ์นี้นะครับได้ใจจริงๆเลยนะครับนะ บอบอีเหลืองนะครับหรืออียานะครับนะ อีสันดานหมานะครับ FC ครับ ออกมาโพสต์นะครับ ประจานพี่สาวตัวเองมึงเอามาประจานทำไม นะครับ เอามาประจานพี่สาวตัวเองว่าพี่สาวตัวเองเนี่ยเป็นหนี้ เป็นหนี้ แล้วก็เป็นหนี้ มึงไหวเปล่าเนี่ยฮะ มึงไหวป่ะ กูถามกลับเลยว่ามึงไหวป่ะ ไปว่าเขาเป็นนงเป็นหนี้ เขาเป็นหนี้มึงก็จริงมึงก็ไม่สมควรต้องเอามาประจานเขาไอ้เหี้ยนี่คนในครอบครัวมึงยังประจานเลยกูไม่เอะใจหรอกว่าทำไม ลุงป้าหรือพวกกูโดนกันอะไรเดียวกันกูไม่เอะใจเลยไอ้เหี้ยแม้คนในครอบครัวมึงยังโพสต์ประจานเลย โอ้โห กูไม่เอะใจแล้วจริงๆบอกตรง นะครับขนาดลุง คนที่ อยู่กับมึงพี่น้องมึงแท้ๆมึงยังทำมาเขาได้เลย นะครับพี่น้องมึงแท้ๆมึงยังทำมาเขาได้เลย กูก็ยอมใจมึงแล้วอีหลัน ยอมใจไอ้สิครับ โอ้โหนะครับโอ้โห ไม่เคยพบไม่เคยเจอนะสิคนประเภทนี้ ผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลย พี่มึงเนี่ยผมบอกแล้วสิเห็นไหมครับผมบอกแล้วมันทะเลาะกันบ้านเนี้ย มันมีปัญหากันแย่งสมบัติกันนิสัยมันกับอีซัมรีอ่ะพอๆกันนิสัยมันเหมือนกันผมบอก FC แล้วไง ผมเคยออกมาแฉเรื่องนี้ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครอะไรแต่ว่ามันยังว่าแล้วมันไม่มีหลักฐานอะไรที่มาชี้แจได้ไง นะครับ มันเนี่ยนะครับมีปัญหากับคนในครอบครัวมันพี่น้องมันเรื่องการแบ่งสมบัติ เข้าใจไหมครับ แบ่งสมบัติเพื่อที่จะเอาหอบเงินไปอยู่ต่างประเทศเข้าใจปะ ก็คือกลับประเทศไทยกูไม่กลับแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยคือ พ่อแม่กูไม่สนใจแล้วพ่อกูไม่สนใจแล้วพ่อกูจะเป็นจะตายไปกูก็ไม่สนใจแล้วกู ไม่อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือกูไปอยู่ ฝรั่งเศส กับผัวกับลูกกูดีป่ะกูไม่สนใจอะไรแล้ว ลูกยังไม่เอาเลย โอ้โหไม่เคยเจอผมไม่เคยเจอ ผู้หญิงแบบนี้มาก่อนนะนี่อะที่แรก นี่อะที่แรก จริงๆผมไม่เคยเจอจริงๆเลยนะ ผู้หญิงแบบ อียานเนี่ยนะยานยันเข้าเนี่ยตรงเตงเตงเนี่ยนะครับในนิทานเรื่องนี้ เร็วได้ใจไงสิครับ นี่นะครับลูกมันถึงไม่รักไงสิ นะครับลูกมันถึงไม่รักลูกมันถึงมีปัญหาไอ้สิ <coughs> พี่สาวแท้ๆมึงเอามาประจานได้ กูก็ยอมใจมึงจะเอามาประจานทำไมเขาไม่ได้มาเกี่ยวกับโซเชียลอีเวน พี่มึงไม่ได้เกี่ยวกับโซเชียลมึงจะมาประจานเขาทำไมชิบหาย จริงป่ะ มึงจะไปประจานเขาทำไมพี่มึงแท้ๆเนี่ย มึงไหวป่ะเนี่ยฮะอีปอบเหลืองกูถามหน่อย สันดานมึงเนี่ยมันสันดานหมาเหี้ย <laughs> แม่งโอ้ยพี่ผมรู้เรื่องนี้มาผมไปฟังน้าตายมานะโอ้โหผม แม่งถึงบางอ้อเลยเป็นพี่สาวตัวเองเอามาประจานเลยโอ้โหยอมเลย ยอมใจกับมึงเลยกูไม่เคยพบไม่เคยเจอ ผู้หญิงสถุนต่ำแบบมึงมาก่อนเลยเนี่ยที่แรกกูเจอมึงที่แรกเลย นะครับไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่า จะมีคนแบบมึงเนี่ยนะครับ อยู่ในสังคมแบบนี้นะครับนะกูไม่เอะใจหรอกที่มึงชอบบิดอ่ะขนาดคนในครอบครัวมึงยังบิดเลย เข้าใจปะ เอะใจสิครับเอะใจทำไมอ่ะขนาดพี่มันแท้มันยังบิดเลยผมจะไปเอะใจเรื่องอะไรอ่ะ จริงป่ะ พี่มันแท้มันยังโดนมันด่าโดนมันแฝงโดนมันว่าเลย นะครับ จริงไหมสิ เพราะฉะนั้นเรารับภาษาอะไรกับพวกเราเลยสิครับนะ รับภาษาอะไรพวกเราล่ะจะรอดล่ะ จริงไหมครับ ทีนี้มันระยามผมบอกแล้วว่ามันระยามตามบอน คนดีๆที่ไหนแล้วก็จะมาด่าพี่ด่า นั่นตัวเองไม่มี นะครับ นะครับสี่ท่าน นี่ครับคือ FC ครับคือนิสัยของมันนะครับ คือนิสัยที่แท้จริงของมันนะครับเป็นคนที่ ไม่เอาพี่ไม่เอาน้องทะเลาะกับพี่น้องเรื่องสมบัตินะครับ ทะเลาะกับพี่น้องมันเรื่องสมบัติผมบอกแล้วว่าพี่คนนี้นะครับไม่ธรรมดา ไม่งั้นมันไม่หนีไปอยู่ฝรั่งเศสหรอกนะครับมันร้าย นะครับผมบอกเลยครับนะอีปอบเหลืองเนี่ยนะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะครับผมบอกเลยครับว่า เป็นคนที่ไม่เอาใครไม่เอาพี่ไม่เอาน้องไม่เอาใครเลยอ่ะพูดง่ายๆคือไม่สนใจใครเลยอ่ะ คือ กูไม่แคร์ นะครับ FC เห็นอะไรหรือยังครับ FC เห็นอะไรในตัวของผู้หญิงคนนี้หรือยัง อีปอบเหลืองนี้หรือยัง นะครับ มันไม่แคร์หรอกมันไม่สนใจโลกหรอกว่าอะไรจะเป็นอะไรมันบิดอย่างเดียว นะครับมันนักบิดประจำหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับ นักบิดประจำหมู่บ้านนักบิดประจำ ตำบลเลยดีกว่านะครับนับภาษาอะไรกับพี่มันแท้ๆมันยังโพสต์ประจานเลยนะครับไม่เอะใจหรอกพวกเราถึงโดนทุกคน นี่คือนิสัยสันดานของมันนะครับ ผมเห็นน้าต่ายมาเล่าแล้วผม แม่งอึ้งเลย นะครับอึ้งเลย นะครับ ถึงวีรกรรมของนางที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ นะครับนางเป็นคนที่ไม่เอาใคร นะครับพี่น้องนางก็ไม่เอานิสัยพอๆกันนิสัยพอๆอีสำลีนะครับพอลูกนอกไส้มันแหละ นะครับพอๆกัน นะครับคนดีๆนะครับเขาไม่ทำแบบนี้หรอกครับสิครับจำไว้นะครับ คนดีๆเขาไม่ทำแบบนี้ นี่มันเลยยำตำบอล นะครับ ชอบ ประจานคนนู้นประจานคนนี้นะพี่ตัวเองก็ไม่เคยเว้น นะครับ พี่น้องคานตามมามันก็ไม่เคยเว้น นี่นะครับมันถึงอยู่กับอีสำลีได้ ผมถึงบอก FC ไงว่า คนน่ะนิสัยมันสันดานมันเหมือนกันน่ะมันมักจะเหวี่ยง คน ชั่วๆอยู่ด้วยกัน นะครับ มันมักจะเหวี่ยงคนชั่วๆอยู่ด้วยกันตลอด นะครับสิท่าน นะครับเพราะฉะนั้นนี่สิครับไม่ต้องไป ผมไม่เอะใจเลยครับว่าทำไมมันถึงอยู่กับพ่อกับแม่ไม่ได้ อยู่ประเทศไทยไม่ได้ผมไม่เอะใจหรอกครับเพราะว่า อ้าวพูดง่ายๆอ่ะพี่มันไม่ได้เล่นโซเชียลไม่ได้อะไรอ่ะ มันยังเอาพี่มันออกมาโพสต์ประจานเลย ว่ายืมเงินมันติดตังมันอะไรอย่างเงี้ยคือ มันคนละเรื่องปะมันคนละประเด็นกันปะ ใช่ไหมสิ มันยังไปโพสต์ประจานเขาเลย นะครับเป็นนักภาษาอะไรกับ คนอื่น นะครับ นักบิดประจำตำบลนักบิดประจำหมู่บ้านนักบิด บิดไปเรื่อยบิดไปเรื่อยเปื่อย นะครับ โอเคสิครับคลิปนี้ก็นะครับประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับนะก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับนะก็ฝากกดติดตามด้วยครับนะครับ